สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ UpSwing เศรษฐกิจดีๆ กับแอนชมพูนุชภัทรคจีนะคะ คุณผู้ชมคะเช้าวันนี้ยังคงเป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่เราจะต้องติดตามสถานการณ์ความเคลื่อนไหวของราคาทองคำกันอย่างต่อเนื่องค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ ราคาทองคำเปิดตลาดมาพุ่งขึ้นไปสูงถึง 900 บาทต่อบาททองคำหลังจากนั้นก็มีการเคลื่อนไหวผันผวนตลอดทั้งวันถึง 14 รอบนะคะ สุดที่แล้วปรับเพิ่มขึ้นไปถึง 300 บาทต่อบาททองคำค่ะ และวันนี้นะคะยังคงต้องจับตาความเคลื่อนไหวของราคาทองคำในตลาดโลกนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐนั้นได้มีการประกาศคว่ำบาตรทางด้านพลังงานกับรัสเซีย เราก็คงจะต้องจับตาดูท่าทีของทางประธานาธิบดีของรัสเซียค่ะ ว่าจะมีการตอบโต้กันอย่างไร เพราะน่าจะมีผลนะคะทำให้ราคาทองคำในตลาดโลกนั้นมีการปรับตัวค่ะ เมื่อช่วงเย็นของวันนี้นะคะ ราคาทองคำในตลาดโลกนั้นมีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง ก็มีโอกาสความเป็นไปได้นะคะ ที่เช้าวันนี้ราคาเปิดตลาดของทองคำในบ้านเรานั้นจะมีการปรับตัวลดลงด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ค่ะ UpSwing ของเราจะพาทุกคนนะคะไปฟังมุมมองการวิเคราะห์ต่างๆ ของทางผู้เชี่ยวชาญทางด้านทองคำนะคะ ท่านแรกก็คือคุณจิตติตั้งสิทธิ์ภักดี นายกสมาคมค้าทองคำค่ะ และอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือคุณธนรัชต์ พสวงศ์ CEO กลุ่มฮั่วเซ่งเฮงนะคะ ไปฟังมุมมองของทั้งสองท่านนะคะว่าจะมองแนวโน้มสถานการณ์ราคาทองคำเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามพร้อมกันค่ะ
คือตอนนี้ปัจจัยดูยูเครนกับรัสเซียอย่างเดียวนะครับ แต่รู้สถานการณ์ เรามาปรึกษากันหลายๆฝ่าย ดูการเจรจาระหว่างยูเครนกับรัสเซียรู้สึกมันหลายหลายครั้งแล้วยังไม่มีข้อยุติแล้วก็ต่างคนต่างก็แข่งกัน เพราะนั้นมองว่าอาจจะยืดเยื้ออีก ตอนนี้มองว่า ราคามันผันผวนมากมองแนวต้านอาจจะ มองที่ 33,000 นะครับแนวต้านถ้าผ่านได้ไหม ก็ต้องดูเหตุการณ์อีกทีเพราะว่าตอนนี้ ขึ้นลงรู้สึกแรงมาก ถ้าเกิดว่ารัสเซียกับยูเครนถ้าเกิดมีข้อตกลงได้ ทองอาจจะ ค่อยๆเข้าสู่ปกติทีนี้ ขึ้นแรงลงก็อาจจะแรงด้วย ยังไงจะฝากนักลงทุนต้องระมัดระวังมาก แต่จริงๆเราถือว่าปีนี้ราคาทองถ้าไม่มี ข่าวเรื่องสู้รบรัสเซียยูเครนคิดว่าราคาทองคงลดลงมากกว่า แต่ตอนนี้ก็ถ้านับจากตรุษจีนที่ผ่านมานะราคาทองก็ขึ้นมาบาทหนึ่ง 3,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาท ถ้า คิดเป็นดอลลาร์ก็ ขึ้นมา200 กว่าเหรียญก็ถือว่าเยอะนะครับ
ค่ะแต่ว่าราคาทองในตลาดโลกไม่ได้พังทันที
ตลาดโลกอย่างตอนนี้ตลาดโลกนี่ เมื่อวันที่ 7 สิงหาปี 63 นี่ 2,079 เหรียญ อย่างวันนี้สูงสุดก็อยู่ที่ 2,052 เหรียญนะครับแต่ช่วงนั้น เงินบาทช่วงนั้นมันแข็งค่าประมาณอยู่ที่ยังไม่ถึง 31 บาทนะ แต่ตอนนี้มา31 33 บาทกว่ามันต่างกันเยอะนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าเงินบาทเป็นตัวแปรสำหรับราคาทองคำในวันนี้
ใช่ครับ ค่าเงินบาท เปลี่ยนเป็น 10 สตางค์ก็คิดว่าประมาณ 80 บาท บวกลบแถวนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นนี่ผมว่าถ้าเงินบาท ช่วงนี้ค่าเงินบาทมาอ่อนค่าลงมาเยอะมันทะลุไป 33 บาทกว่าแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งก็ขึ้นจาก เงินบาทที่เราอ่อนค่าส่วนหนึ่งก็คือราคาทองในตลาดโลก นะครับ คือตอนนี้ยังรับมือไหวอยู่นะครับเพราะว่า ตั้งแต่ เดือนหนึ่งที่ผ่านมานี่มาขายตลอดเพราะว่าราคาทอง ขึ้นอย่างเดียว คนที่มีกำไรก็ทยอยมาขาย แต่ช่วงนี้ที่มาขาย เยอะขึ้นคือรายย่อยนะครับคนที่เอารูปพรรณมาขายก็เยอะ เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจยังไม่ดีแล้วก็เรื่องโควิดเรื่องอะไรต่างๆจำเป็นต้องใช้เงิน เอาทองรูปพรรณขึ้นมาเยอะเขาก็ทยอยเอามาขายเยอะด้วยนะครับ แต่ตอนนี้คือเป็นห่วงเสาร์อาทิตย์ ทุกที่นี่ เสาร์อาทิตย์แต่ตอนนี้ราคาทองมันวันนึงขึ้นลงเป็นพัน เสาร์อาทิตย์มันตลาดมันไม่มี ถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์แล้ววันจันทร์มีเปลี่ยนแปลงเยอะ ถ้าเป็นขาขึ้น มันก็ไม่ดีขาขึ้นคือลูกค้าเสียหาย ถ้าขาลงคือร้านของเสียหาย ไม่มีใครรู้ แต่ทีนี้มันกลัวเป็นคนละหานี่กำลังศึกษาอยู่ว่าเสาร์อาทิตย์น่าอยากไปซื้อขายทองคำแท่งดีไหมซื้อขายรูปพรรณอย่างเดียว แต่ทีนี้มันกลัว พวกอาชญากรรมพวกเดี๋ยวนี้ ต่อคิวยาวข้างนอกใครๆรู้ว่ามีขายทอง ไม่มีทองก็มีเงิน เพราะฉะนั้นนี่มัน ตอนนี้ตำรวจก็เหนื่อยนะกลัวว่า เกิดมาจี้ปล้นเนี่ยอันนี้มันน่าเป็นห่วงนะครับ เพราะฉะนั้นนี่บางทีรายใหญ่ก็บอกว่า เอาไปเช็ค ปลอดภัยกว่า แล้วก็ปัญหาเงินสดวันหนึ่งจะ สำรองเงินสดเยอะๆก็เป็นปัญหาเพราะว่าเดี๋ยวนี้ขอเบิกเงินจากแบงค์นะต้องบอกล่วงหน้า1 วันนะ เราจะมีเงินไปขอเงินไม่ใช่ว่ามีทันทีนะ มันก็เหนื่อยนะอันนี้เหนื่อย คือถ้าไม่เยอะมันก็จ่ายเงินสดนอกจากเป็นหลายหลายล้านหรือว่าเป็นอะไรเยอะๆบางทีก็คุยปรึกษากัน เพราะว่าทั้งลูกค้าก็ ไม่ปลอดภัย แล้วเราก็ถอนเงินแบงก์ก็ลำบาก นะครับแบงก์รอนี้ถ้าเกิน จะขอ10 ล้าน20 ล้านยังไงต้องรอวันหนึ่งนะ แล้ววันหนึ่งวันหนึ่งคนมาขายทองเป็นร้อยร้อยล้านนะไม่ใช่นี่เดียว อันนี้ ลำบากใจ
ครับก็ราคาทองปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับมาจากสถานการณ์เรื่องสงครามของรัสเซียกับยูเครนนะครับแล้วก็ล่าสุดก็มีในเรื่องของประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกานะครับกำลังจะมีมาตรการคว่ำบาตรในเรื่องของน้ำมันกับก๊าซธรรมชาติจาก รัสเซียด้วยนะครับก็เลยทำให้ความเป็นห่วงในเรื่องความกังวลใจในเรื่องของเงินเฟ้อที่จะตามมาที่อยู่ในระดับสูงอยู่แล้ว อาจจะส่งผลให้กระทบต่อระบบเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ คงมาติดตามในเรื่องของทิศทางนโยบายธนาคารกลางต่อไปนะครับว่าจะมีแนวโน้มในการออกมาตรการอย่างไรครับ
ค่ะเราวางแนวโน้ม กว้างๆยังไงบ้างคะตัวกรอบราคา
ราคาทองปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสูงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับในระดับ 2,000 ถึง 70 เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เองก็คงคาดการณ์ว่าจะมีแรงเทขายทำกำไรออกมาบ้างนะครับแต่ว่าสถานการณ์โดยรวมยังเป็นทิศทางปรับขึ้นเป็นขาบวกอยู่ครับแล้วติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับ
ค่ะเราวางกรอบแนวตั้งแนวรับกับแนวต้านยังไงบ้าง
ครับแนวรับอยู่ 2,010 เหรียญนะครับและแนวต้าน 2,070 เหรียญครับ
ค่ะค่อนข้างกว้างจุดนี้เพราะว่ามีความผันผวนแรงตามสถานการณ์
ใช่ครับ
ค่ะในส่วนของบรรยากาศการซื้อขายทองคำที่หน้าร้านเองกับทางออนไลน์เองเป็นยังไงบ้าง
ครับก็เยอะครับแล้วก็เป็นระดับที่สูงมากใน รอบปีนี้เนื่องจากค่าเงินบาทเองก็อ่อนค่ามาด้วยนะครับทำให้ ผลตอบแทนราคาทองคำในบ้านเราปรับทะลุ 31,000 ขึ้นไปแล้วนะครับก็ทำให้ มีคนมาทั้งซื้อทั้งขายจำนวนมากครับแถวที่เห็นโดยส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของทองรูปพรรณเป็นหลักนะครับในช่วงนี้ในส่วนของการซื้อขายก็สามารถทำผ่านช่องทางออนไลน์ได้สะดวกนะครับโดยเฉพาะแอป Go Now ตัวใหม่ของเราครับ
มีปัญหาอะไรไหมคะในการเทรดทองณตอนนี้
ไม่มีครับก็แค่มาต่อเนื่องเราก็พยายามจะให้บริการให้ดีที่สุดก็อาจจะต้องขออภัยบ้างในความล่าช้านะครับแต่ว่าก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็เป็นรอบที่เรียกว่ามีวอลลุ่มการซื้อขายเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็หนาตาเพราะว่าได้รับความสนใจต่อเนื่องจากเรื่องสงครามครับ
อันนี้ถือว่าเป็นสูงสุดเป็นประวัติการณ์ไหมคะ
ผมจำไม่ได้ <laughs> ก็ขึ้นมาสูงครับในปีนี้ถือว่าสูงที่สุดนะครับก็ตั้งแต่ต้นปีมาปรับตัวขึ้นมาเกือบ 10% แล้วครับแล้วก็ทำให้ ผู้คนที่เก็บทองไว้ระยะยาวเนี่ยให้ความสนใจในการที่จะขายคืนค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะเราเตรียมการรับมือยังไงบ้างคะทั้งในเรื่องของสถานการณ์เองแล้วก็การบริหารจัดการค่ะ
ครับก็บริหารจัดการไปตามปกติครับแล้วก็ผมคิดว่าในยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเราใช้เทคโนโลยีหลังบ้านค่อนข้างเยอะนะครับในการอำนวยความสะดวกแล้วก็ป้องกันความเสี่ยงในเรื่องของการซื้อขายในแต่ละวันให้ สอดคล้องกับปริมาณที่เข้ามานะครับกระแสเงินสดมีมากมายเพียงพอที่จะรับได้ครับเพราะว่า ช่วงนี้เองนี่ถือว่าบริหารจัดการง่ายกว่าช่วงโควิดเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยหลายประเทศอาจจะมีเรื่องของโรงหลอมที่ปิดตัวลงตามสภาพโควิดที่เกิดขึ้นในต่างประเทศแล้วก็เรื่องของสายการบินที่ปิดเส้นทางลงช่วงนี้ถือว่าปกติครับ
ถ้าเกิดความต้องการในการขายเนี่ยมันยังยาวแถวยาวแบบนี้ไปจนเลยเวลาเราบริหารจัดการ
ครับก็พยายามจะให้บริการให้เลยเวลาไปครับอย่างเมื่อวานสาขาเราที่สีลมธรรมดาปิดบริการ 5:30 นเมื่อวานก็ให้บริการลูกค้าต่อถึง 20:30 นนะครับเพียงแต่ในระบบออนไลน์เองก็อาจจะสะดวกกว่าสำหรับนักลงทุนที่อาจจะพึงประสงค์ในเรื่องของการเก็งกำไรแล้วได้รับเป็นผลตอบแทนเป็นเงินตรามากกว่าการที่ต้องถือครอง ทองคำแท่งก็อาจจะใช้ช่องทางออนไลน์เพื่อช่วยเหลือกันและกันครับ
ถึงแม้ว่าราคาทองคำนั้นจะมีการปรับตัวย่อลงจากแรงเทขายทำกำไรไปบ้างนะคะแต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่าขณะนี้ราคาทองคำนั้นยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในระดับสูงแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกหากการเจรจาระหว่างรัสเซียและยูเครนนั้นไม่เป็นผลนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ยังคงต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือ UpSwing ในช่วงเช้าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ผ่านทาง YouTube Channel และ Facebook Fanpage Ch3ThailandNews นะคะส่งข้อความมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นพูดคุยกันได้ทางด้านล่างของคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้แอนชมพูนุชภัทรคจีลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ